7 วิธี คุมน้ำหนักสำหรับคนที่มีอายุ 40 ขึ้นไปทำกันยังไง อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุชาติ ผู้ดูแลและให้ข้อมูลสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนัก และมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไขมันส่วนเกิน และคนที่มีสุขภาพที่ไม่ดี ก่อนที่จะฟังข้อมูลที่มีประโยชน์นี้ ขอให้ทุกท่านช่วยกดหัวใจเป็นกำลังใจ และแชร์ข้อมูลที่มีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับ และคอมเมนต์กันมาด้วย จะขอบคุณมาก สำหรับวิธีแรกเลยนะครับ นั่นก็คือให้ทานโปรตีนครับ โดยเฉพาะโปรตีนจากเนื้อปลานะครับ หรือเนื้อสัตว์ที่ไม่มีไขมันนะครับ อย่างที่สองครับ ให้ ลดอาหารประเภทแป้งขัดขาวนะครับ และอาหารประเภท ขนมปังขัดขาว ให้มาทานเป็นข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือ ขนมปังโฮลวีตแทนครับ 3 ครับ ให้ดื่มน้ำนะครับ ดื่มน้ำเนี่ยให้ดื่มวันละ 2 ลิตรครึ่งถึง 3 ลิตร ตลอดทั้งวันเลยนะครับ 4. ออกกำลังกายครับ ต้องทำนะครับ ในสัปดาห์หนึ่งให้ออก 5 ครั้งนะครับ ครั้งละอย่างน้อยก็ 30 นาทีนะครับ ตามสภาพนะครับร่างกายของเรา 5. ให้คิดบวกครับ อย่าเครียด เพราะความเครียดนี้นะครับ ก็จะทำให้นะครับน้ำหนักตัวมันเกินขึ้นมาได้นะครับ 6. นะครับ ให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอครับ ให้นอนวันละนะครับ6ถึง9ชั่วโมงนะครับ และสุดท้ายครับข้อที่ 7 นะครับ ให้งดนะครับของหวาน ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้ำอัดลม น้ำชง ต่างๆ เช่นชานมไข่มุก โยเกิร์ต นมเปรี้ยว เครื่องดื่มชูกำลัง รวมถึง น้ำผลไม้นะครับ ให้ท่านลองไปปฏิบัติดู นะครับ อยากติดต่ออาจารย์ง่ายนิดเดียวครับ ให้ท่านนะครับ เอานิ้วนะครับ แตะที่หน้าจอในรูกลมๆที่มีรูปอาจารย์นะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับ ข้ามไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ บรรทัดล่างสุดนะครับ ให้ท่านเอานิ้วแตะนะครับ ก็ติดต่ออาจารย์ได้แล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ